สวัสดีครับเพื่อนๆชอบไปกินไปเที่ยว ตอนนี้วุฒิอยู่ที่ Pafe' นะครับ อยู่แถวถนนเพชรบุรีนี่เอง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศของคาเฟ่ร้านกาแฟแบบย้อนยุค แล้วก็ที่สำคัญคือมีขนมแบบชาววังแบบต้นตำรับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน ตามเลย ตอนนี้เราเข้ามาข้างในร้านแล้วนะครับ เราอะจองที่นั่งมาก่อน เพราะว่าการที่จะทาน tea set แบบพิเศษเนี่ยจะต้องจองล่วงหน้า เพราะเขาต้องใช้เวลาในการเตรียมวัตถุดิบ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้กินชุดเซตแบบเรา เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าข้างในอะเขามีอะไรให้สั่งบ้าง นี่นะครับชุดเซตที่เราสั่งไว้ คือ tea set ไซส์ L ก็จะมีอย่างที่เห็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูของจริง แล้วก็ส่วนใครที่ไม่ได้กิน tea set แบบเรา ก็จะมีแบบชาและกาแฟ ก็คือเมล็ดกาแฟเนี่ยเขาเอามาจากชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ยอย่างอันนี้เลยคือกาแฟบ้านห้วยห้อม อำเภอแม่ลาจังหวัดแม่ฮ่องสอน อย่างอันนี้ก็กาแฟลุ่มน้ำคลองยันจังหวัดสุราษฎร์ธานี คือถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่ได้อยากจะทานเยอะๆแบบนี้จะมาสั่งกาแฟก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งที่โต๊ะกัน มาถึงอันดับแรกเลยเขาก็จะมีชาให้เลือก มี 5 ชาใช่ไหมครับ อันไหนเขานิยมอะครับ
ชอบดื่มเป็นชาผลไม้หรือว่า
เอาเป็นผลไม้ก็ได้ครับ
ถ้าเป็นผลไม้เป็น Passion Peach
อ๋อ เดี๋ยวนะ passion อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกอันนี้ ชา passion กับ peach โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าตาหน้าตาเป็นยังไง ขอบคุณครับ ระหว่างที่เรารอพนักงานเขาจัดเซตขนมให้เรานะครับ เราจะพามาชมนิทรรศการขนาดย่อมที่เป็น signature ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากก็คือถุงยังชีพนั่นเอง นี่มันจะมีหลายสีนะครับ อันนี้สีส้มก็จะเป็นของพระองค์ภา ส่วนสีม่วงจะเป็นของพระองค์โสม อันนี้คือจะน้ำหนักเท่ากันไซส์เล็ก ส่วนอันนี้สีก็จะแบบเป็นของพระสงฆ์สำหรับมอบพระสงฆ์ และอันนี้คือสีน้ำเงินเขาจะใช้มอบสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่แบบว่าประสบภัยอย่างหนัก เพราะว่าในนี้คือจะมีของจำนวนมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างใน ข้างในก็จะมีนิทรรศการเล็กๆ มันก็จะเป็นเหมือนเขาบอกว่าเป็นพันธกิจที่มีอยู่ 3 แบบ สำหรับในการช่วยเรื่องน้ำท่วม อันแรกก็คือหนีเลยเฝ้าระวังก่อนเกิดอุทกภัย เขาก็จะมีแบบมีเครื่องวัดแล้วก็มีการส่งสัญญาณเตือนไปที่แอปอะไรเงี้ยเพื่อให้บอกให้รู้ว่าคือตอนนี้น้ำจะท่วมแล้วนะส่งบอกชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไป อันต่อมาก็คือนี่การบรรเทาทุกข์ระหว่างเกิดอุทกภัย ก็คือตอนนี้น้ำท่วมแล้วก็จะมีการ ส่งถุงยังชีพหรือเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นนี่การฟื้นฟูหลังเกิดอุทกภัย ตรงนี้คือจุดสำคัญที่จะทำให้มาเกิด Pafe ที่นี่นะครับ ก็คือเขาจะไปช่วยฟื้นฟูแล้วก็ช่วยทำให้ มีอาชีพหรือว่าปลูกต้นกาแฟหรืออะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นพวกเมล็ดกาแฟพวกนี้เขาก็จะนำมาใช้ที่ร้าน Pafe ที่นี่นั่นเอง มาแล้วนะครับ ชุดเซ็ตของเราชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย700 บาท signature ของที่นี่คือต้องนี่เลย แล้วก็ สัมผัสกลิ่นควันเทียน ฟุ้งๆ หอมบางอย่างมาจากในวังวังแบบคือวังแท้ๆ ใครที่มากินที่นี่ก็เหมือนเรานั่งอยู่ในวัง เดี๋ยวเราจะไปชิม เครื่องทอง เราชอบกินเม็ดขนุน เราจะชิม เดี๋ยวเราจะลองชิมอันนี้ เขาบอกว่าเป็นชาขี้มอนกวนน้ำตาลจากเพชรบุรี ชาววังเขากินกันแบบนี้ไหม สาคู สูตรชาววัง ต้นตำรับชาววัง ปกติทานกับตลาดนัด เดี๋ยวเราจะมาชิมว่า <laughs> สูตรชาววังเป็นไง ในเซตที่เราสั่งมานะครับ ก็จะมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือชาที่เราสั่งนี่เลย เป็นชาจากโครงการหลวงนี่เป็นชา passion peach ก็แบบเหมือนเสาวรสกับพีชอะเดี๋ยวเราจะมาชิม โอ้โห ชาร้อนควันชุยๆเลย เราจะมาชิมดูนะ และนี่เลยอีกหนึ่งเซตไฮไลท์ เขาเรียกว่าเซตเจ้า เมี่ยงยา ยาแบบห้าม แต่ว่าไม่ได้ห้ามกินนะ เราจะกิน คือถ้าเกิดกินอยู่ข้างนอกก็เรียก เมี่ยงกลีบดอกบัว อร่อย มีความเข้มข้นของน้ำ มีกุ้ง มีถั่ว มี มะนาว ขนมในเซตเจ้านี้ครับที่เราเรียกว่าเซตเจ้า มันมีความประณีตนี่อย่างรวงผึ้ง ที่เราเห็นคือทองคำเปลว กินได้เด้อ แล้วก็นี่ อย่างนี้คือจ่ามงกุฎ เขามีความประณีตในการห่อดูสิ มีมัดแบบดิ้นทองทอง ขนมผิง อันนี้คือ กล้วยบวชชีสองสี พี่ตากล้องเขาบอกไม่กระดก น้ำกะทิเข้มข้น อร่อย ลูกชุบแบบสูตรต้นตำรับชาววัง หน้าตาประมาณนี้แหละ ขนมกล้วยและขนมฟักทอง ขนมฟักทอง และนี่เลยคืออีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่หลังจากเราทานอิ่มและทั้งของคาวของหวาน ก็นี่เลยน้ำกั่นกุหลาบมอญอังกฤษ มันมีความกุหลาบจริงๆ กุหลาบแบบเหมือน เขาเรียกอะไรหยิบใบกุหลาบมาเคี้ยวในปากแบบเบาๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่วูดดี้พาเพื่อนๆช่องไปกินไปเที่ยวมาชมบรรยากาศของการชิมชุดเซตชาที่มีทั้งของคาวและของหวานที่เป็นเมนูแบบต้นตำรับชาววังแท้ๆที่หาทานได้ยากในบางเมนูอยู่กลางกรุงกันเลยทีเดียว ส่วน ความอร่อยนั้นก็มีความละมุนมีกลิ่นหอม แล้วก็เป็นบางเมนูที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน สำหรับใครที่มาอุดหนุนที่ร้าน Pafe' ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำรายได้ไปสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก เพื่อจะนำไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยอย่างครบวงจรเลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาชิลๆเก๋ๆบรรยากาศของคาเฟ่สวยๆก็มากันได้นะครับ ที่นี่คือ Pafe' อยู่ที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากแถวถนนเพชรบุรีนั่นเองครับเขาเปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แต่สำหรับใครที่อยากจะทานชุดชาแบบวูดดี้นะครับจะต้องสำรองที่นั่งมาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมวัตถุดิบสำหรับคนที่จองมาล่วงหน้า ส่วนใครที่ชอบและดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วูดดี้และช่องไปกินไปเที่ยวของเรานะครับ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาไปชิลไปกินไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ขอตัวกลับแล้วครับ บ๊ายบาย